สวัสดีครับ นี่คือ insight News ย้อนชีวิตในอดีตเธอคนนี้ กว่าจะรวยปัง เคยจนมากปิดเพื่อนเรื่องกู้เรียน เราจะเห็นได้ว่านัท นิสามณี เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่ชีวิตดีดี ขยันสวยรวยและเก่งมากๆ นับได้ว่าเป็น Perfect Idol ของหลายๆคน แต่กว่าเธอจะมีวันนี้ก็ผ่านความลำบากมามาก โดยเธอได้เล่าชีวิตในอดีตให้ฟังผ่านรายการ ชาใจ EP 11 เผยว่า ก่อนตนจะมีบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเอง ตนนอนอยู่ที่ตึกแถวชุมชนแบบกึ่งแออัด ห้องนอนหนึ่งห้อง นอนกัน10กว่าคน นอนพื้น จะมีช่วงที่ภูมิใจในตัวเองที่พาทุกคนมาได้ไกลถึง10ชีวิต ในความโชคร้ายมีความโชคดีเสมอ ความโชคร้ายคือบ้านหนูจนมาก ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ แต่บ้านเล็ก บ้านก๊อกพังไปนานมาก ถังแฟบหมด ก็เอามารองน้ำเพื่อตักอาบ ไม่มีฝักบัว ด้วยความที่จนเลยต้องสามัคคีกัน ไม่มีเวลามาทะเลาะกัน ทุกคนต้องตื่นมาช่วยกันทำกับข้าว มีปัญหาเรื่องใหญ่รออยู่ ปัญหาที่จะไม่มีเงินเรียนหนังสือ เลยไม่มีเวลามานั่งทะเลาะกันระหว่างพี่น้อง ช่วงม.ปลายไม่มีความสุขเลย ไม่อยากให้เพื่อนมาบ้าน ด้วยที่ตนติดสวยอยากสวยด้วย เลยอยากมีชีวิตที่ดูสวย มีความอายในสิ่งที่เป็นณตอนนั้น กุเรื่องไปเรื่อยว่าบ้านชีวิตดี ตอนมหาวิทยาลัยก็กู้กยศ.ตอนเรียนแฟชั่นก็มีแต่ลูกคุณหนู ตนเข้าไปในสังคมลูกคนรวย ต้องเอาเงิน 2,000 ที่กองกิจบอกเพื่อนเดี๋ยวมา เพื่อนก็มีรถจะไปส่งก็บอกไม่เป็นไร จนมีคนเห็นว่าตนไปกองกิจ ใจตนคิดไปเองว่าจนเพื่อนไม่คบ คิดเยอะ พยายามสร้างภาพให้ดูดี จนเพื่อนรู้ เพื่อนบอกทำไมไม่บอก ไม่เห็นเป็นไรเลย ที่กู้เรียนและจน ทุกอย่างก็เหมือนเดิม นับว่าโชคดีที่เจอเพื่อนที่ดีมากๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ